เป็นอีกคนหนึ่งที่ติดเกม
ครับ ติดเกมครับ
ยอดฮิตโปเกมอน
โปเกมอนครับ ตอนนี้เลเวล21ครับ นี่คือการอวด อวดครับผม no lag ครับ ตอนนี้ได้ no lag
ติดคือติดขนาดไหนคือแบบมันต้องเดินไปหาไป อะไรยังไง
ติดขนาดไหนก็คือว่า เสร็จงานประมาณ3 ทุ่ม
เออ
4-5 ทุ่มตะเวนแล้ว โชคชัย4แหล่งเยอะ เซ็นทรัลพระราม9แหล่งเยอะนะครับผม ขับรถวนไปครับ
อืม
ขับรถวนไป เซ็นทรัลเวิลด์มาบุญครอง
อืม
สยามสแควร์วัน
อืม
ย่านนั้น กลางคืนดึกๆ
หาตามได้
หาตั้มได้เจอตั้มได้
ไม่หลับไม่นอน
ไม่หลับไม่นอนนอนประมาณตี 1เที่ยงคืน เราจะเลิกจับประมาณตี 1แล้วให้เวลาตัวเอง3 ชั่วโมง
อืม
เราจะนอนประมาณตี 1
ทำไมมันติดมันต้องขนาดนั้นยัง
ใน gen ของผมพี่นึกออกป่ะช่อง9อ่ะ
อ่า
สมัยก่อน ช่องอะไรเขาเรียกอะไรนะ
การ์ตูน
การ์ตูนช่อง9แต่ก่อนนี้
อืม
โมเดิร์นไนน์การ์ตูนใช่ไหม
อ่า
เราก็ต้องดูโปเกมอนใน gen ผมตอนนั้นคือเด็กๆ
เออ
ต้องดูอยู่แล้วก็คือว่า อยากเป็นทาเคชิ ในการเดินไปไหนก็จับโปเกมอนแล้วไปถึงแล้วก็ไปสู้กัน
เออ
และแต่ก่อนมีสะสมทุกตัวไอเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมกลมๆ
คือเราเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้ว
แฟนโปเกมอนอยู่แล้ว คือ gen ผมอะผมว่าคนช่วงนี้อายุ 20-30 ส่วนใหญ่จะเล่น
อืม
เพราะเป็นช่วง
อืม
gen เดียวกันกับที่โมเดิร์นไนน์การ์ตูนตอนนั้นถ่าย
อืม
เราก็เลยแบบว่าติดแล้วเราก็รู้จักไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้
มันก็เลย
เราก็อยากจะจับได้ทุกตัวก็คือตอนดูการ์ตูนอะเราก็อยากเป็นทาเคชิไง
อืม
พอวันหนึ่งมันเป็นจริงขึ้นมาเล่นได้ในชีวิตจริง คือเดินไปจับได้จริง ๆ แล้วมาสู้กันอะไรเงี้ย มันเลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีจริงแล้วอะ
อ่า
เราก็เลยไปเดินจับเล่นกัน
ค่ะแต่คือไม่เสียงานเสียการ
ไม่เสียงานเสียการครับ ถ้าช่วงมีงานมีการก็ไม่ได้ไปเดิน
อืม
คือบอกก่อนว่าไม่ได้ไปเดินทุกวัน
อืม
เราไปในเฉพาะวันที่เราไม่มีงานและอีกวันหนึ่งว่างด้วยนะ
เออ
ถ้าอีกวันหนึ่งไม่ว่างเราก็ต้อง เราก็หนึ่งเราต้องเตรียมตัวทำการบ้านอะไรหรือเปล่าไงถ้าอีกวันหนึ่งว่างอย่างเงี้ยเราก็ฟรีคืนนั้น
เออ อยู่ในกองถ่ายหรือ
อยู่ในกองถ่ายใช่ และคนในกองถ่ายก็เล่น
อืม
กั้งวรกรหนักมาก กั้งหนักมากอะไรอย่างนี้ คือเล่นกันหลายคนอยู่ครับ
อืมค่ะที่เราอะแบบขับรถตระเวนแล้วตอนนี้มันมีกฎหมายออกมาแล้วด้วยเรารู้ใช่ไหมคะที่แบบใครขับรถแล้วเล่นโปเกมอนจะโดนจับ
ครับ ครับ จริง ๆกฎหมายไม่ต้องออกเราก็รู้หนึ่งอุบัติเหตุมันจะเกิด
อืม
เราไม่ไปชนเขา เขาก็มาชนเราในบางทีเราขับช้าเลี้ยวผิดเลี้ยวขาดอะไรอย่างเงี้ย คือที่ผมไปตะเวนที่ผมขับรถไปนั่งรถไปผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่คนขับ
อืม
ผมให้เพื่อนขับ บางทีซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนไป ให้เพื่อนขับ แล้วเราก็นั่ง และขับก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงเลยนึกออกปะถ้าใช้ความเร็วสูงไข่จะไม่ฟัก
อืม
ไข่ในเกมจะไม่ฟัก คือในเกมเขาจะสแกนรู้เลยว่าถ้าขับเร็วเกินไปเนี่ย นั่นคุณอยู่บนรถคุณโกงเกม
อืม
ต้องขับเรื่อยๆ อุบัติเหตุไม่เกิดแน่นอน ต้องใช้คนอื่นขับ อย่าขับเอง อย่าขับเอง ถ้าเล่น
คือเราไม่ได้ขับเอง
เราไม่ได้ขับเอง อันนี้ไม่ผิดกฎจราจร ให้เพื่อนขับมอไซค์ไป
อืมค่ะ
ครับ
คือตอนนี้มันมีกฎหมายออกมาแบบชัวร์และแน่นอนแล้ว โดนจับเรารู้สึกยังไงที่แบบเขาก็ออกกฎมาแบบเด็ดขาด
ก็โอเคนะมันก็โอเคเพราะเนี่ยก็มีคนที่ปฏิบัติแบบนี้อยู่นะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับผู้อื่นนะครับผมก็เป็นการความประมาทเหมือนกันเรามัวแต่เล่นเกมอยู่เราไม่ได้โฟกัสกับการขับขี่นะตอนนั้นมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อคนอื่นได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้ผมว่าอันนี้ก็สำคัญทีนี้ถ้าเราอยากจะนั่งรถเล่นจริงๆเรารบกวนให้เพื่อนขับดีกว่านะถ้าขับรถนะชั่วแวบเดียวผมเคยเกิดเหตุการณ์ช่วงของหล่นแวบเดียวแล้วก้มเก็บเนี่ยนะคือชนเลยนะ จะว่าอะไรกับจับโปเกมอนโอ้โหทั้งลูดทั้งดึงทั้งกดทั้งหา item ต่างๆมันยากมากเพราะฉะนั้นแล้วปลอดภัยไว้ก่อนให้เพื่อนขับหรือไม่ก็เดินดีกว่าได้สุขภาพ เดินเอานะครับเดินก็ระวังนะเวลาข้ามถนนก็ ระวังด้วยไม่ใช่เดินเดินข้ามถนนรถชนตายนะครับ เราก็เดินดูสวนสาธารณะไหมห้างสรรพสินค้าไหมขนาดห้างสรรพสินค้ายังมีการเดินชนกันเลยนะ ยังมีการเดินชนกันอย่างเงี้ยก็ระวังนิดนึงเราไม่เป็นไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่เพราะว่ากลางคืนคนน้อยแล้วไงผมไปกลางคืนไง
แต่เราไม่เป็นนะ